สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมคิวมีนะวันนี้เนี่ยผมก็มี BlueStacks เวอร์ชันที่ดีที่สุดมาบอกทุกคนเลยนะครับ บอกเลยว่า BlueStacks เวอร์ชันนี้เนี่ยเป็น emulator ที่เร็วที่สุดเท่าที่ BlueStacks เคยมีมาเลยนะครับทุกคนแล้วก็รับรองได้ว่าให้ประสบการณ์ที่ดีกับทุกคนแน่นอนนะครับทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ต้องพับจอนะครับเพราะว่าจะให้ทุกคนรู้ไงครับว่าผมได้ใช้ BlueStacks เวอร์ชันนี้จริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองแบบหนึ่งสามให้ทุกคนดูเลยนะครับไปอย่างแรกเราสร้างห้องก่อนเลย พวกเองเต็มฝีมือเลยนะบอกเลยวันนี้เลยจะจัดให้ให้หมดอะเอาแบบจะมาตบไอ้พวก rank Grand top เซิร์ฟอะเอ้ยหยอกหยอกหยอกครับทุกคนพูดเล่น มาครับมาครับอยู่กันป้าครับอยู่กันป้าครับ test test test
อยู่ครับอยู่ครับอยู่มาครับ
มาครับมาครับ
ว่าไงครับลูวีเอพีจี
<laughs> โอ้ปัดเกินเอาทุกคนวันนี้เนี่ยคือแบบจะมาโชว์แบบสามหนึ่งไปเลยนะครับทุกคนแบบให้พวกนี้มันลุมเลยนะให้เล่นแบบเต็มฝีมือเลยนะครับอ่อนนะเดี๋ยวคนดูจะหาว่าแบบพี่มีจัดฉากอย่างงู้นพี่มีจัดฉากอย่างนี้
ใช่ครับเขาสุดฝีมือลูกกระตืบเลยว่าสิครับ
มามามากดเลยลุยเลยลุยเลยมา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  มาแล้วครับเข้าเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องซื้อของกันนะทุกคนอย่างแรกนะก็ปกติซื้อของ ขอแบบเข้าทีละคนนะครับ
เอ้ยรู้จัก
อย่าแบบลุมนะ ขอแบบเข้าทีละคนนะครับ
สแนปเชิงตึงรู้จักสแนปเชิงตึงเปล่า
เอ้ยไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับต้องต้องเดินบวกครับ มาบวกเลยครับ มาเลยมาเลยเรียงหน้าเรียงหน้ากระดานกันมาครับ มาเลยครับ ดูทุกคนคือลื่นมากอ่ะทุกคน เห็นไหม frame rate แทบจะไม่ตกเลยเห็นป่ะทุกคน โอ้มีแต่คนดึกๆว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์นี่เลยทุกคน โอ้โหเร็วมากเลยทุกคนแบบ โอ้โหดูดิ ดาวหนึ่งมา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 ต่อมาต่อ
เฮ้ยเวอร์ โคตรเวอร์
BlueStacks เวอร์ชันห้าครับ BlueStacks เวอร์ชันห้าครับ มาเลยครับ มาดิ
โดนได้วะ
BlueStacks เวอร์ชันห้าไงเวอร์ชันห้าดีสุดครับ
เออผมใช้เวอร์ชันสี่ผมต้องใช้ไปเปลี่ยนใช้เวอร์ชันห้าแล้ว
ใช่ใช่ไม่ใช่เวอร์ชันห้าแล้วเฮ้ยต่อจริงๆก็ดีอย่าหนีดิน้อง เว้ย โอ้ เฮ้ยตกใจหมดเลยว่าจะ สงสัยต้องชนะเชิงเดียว ไปดิ ดาวดาวโซดาวโซทุกคนเป็นไง
เฮ้ยเวอร์
เว้ยดิ อุ้ยจะโดนสกัดดาวลูกสกัดดาวลูกต้องพุ่งสกัดให้มัน
อย่าบอกนะโดนสามเฮ้ยเกิน
สามหัวจิ๋วจิ๋วสไตล์ลูกวีอาร์พีจี
เกินไปว่ะเฮ้ย
ทุกคนทุกคนสังเกตนะที่ที่มุมซ้ายล่างนะเห็นไหม เอฟ พี เอส คือแบบเสถียรมากอะทุกคนแทบจะแบบไม่ล้นเลยนะแบบใช้แรมน้อยอะทุกคนแล้วก็มันก็จะทำให้เครื่องไม่กระตุกนะครับ frame rate เนี่ยก็แบบจะวิ่งแบบ พุ่งสูงแบบนี้ตลอดเลยนะทุกคน บอกเลยว่าชิวๆแน่นอนบอกเลยว่ากินเรียบอะเวอร์ชันสี่อะต้องย้ายมาเล่นเวอร์ชันห้านะครับบอกเลยว่าเวอร์ชันห้าดีสุดแล้ว
ไม่โดนเลย
มาครับมาครับทีละคนเลยครับมาเลยผ่านเลยครับมาเลยครับ สามหนึ่งเอาลงเป้าแค่นั้นแหละ บอกเลยว่าโคตรผิวเวอร์ชันห้าบอกเลยว่าโคตรผิวดูดิตั้งไอวอลสเต็ปอย่างตึง
คน โคตรหลอน โคตรลุก
อุ้ยอัดตัว
เฮ้ยเวอร์เวอร์อีกแล้ว
โอ้ทุกคนเกิน
เวอร์อีกแล้วมีก็เวอร์เกิน
เดี๋ยวถ้าแค่ อุ้ย อุ้ยโดนนะ โดนนะทุกคนเห็นไหม ดาวดาวสอง เฮ้ยทำไปครับได้แก้ฝีมือแค่นี้หรอได้แก้ฝีมือแค่นี้หรอ
จะเวอร์ไปไหน
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
ลื่นจริง
อีกแล้วทุกคนบอกเลยว่าลื่นจริง
กดไลค์
เกินไปว่ะ
ถ้าใครอยากได้นะครับเวอร์ชันนี้ลิงก์อยู่ล่างคลิปนี้เลยนะถ้าใครอยากแบบเล่น BlueStacks เวอร์ชันที่ลื่นที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแล้วก็ผิวที่สุดนะครับบอกเลยว่าเวอร์ชันห้านะครับทุกคนก็เปลี่ยนมาใช้กันได้เลยนะครับ
ก็ทีละสามแล้วว่ะ
เฮ้ยเกินอ่ะลองเข้าทีละสามดูครับว่าไหวเปล่ามาดิมาดิอีกเข้าทีละสามเลย มาเลยครับสามคนเอาไหวเปล่าแค่นั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหนเกินเกินเกินน้องน้องเกินน้องเกินน้อง โอ้โหโอ้โหทุกคนคิดว่าไงกับการที่
เอ
โอ้
อ
ดูดิ
เฮ้ยขาโอ้เมาขาโอ้โอ้คุณจะแจกเวอร์ชันสี่เมาขา
ย้ายมาเล่นเวอร์ชันห้านะครับเราย้ายมาเล่นเวอร์ชันห้าแล้วนะครับเฮ้ยไม่ลุมดิโอ้ดูดิแพ้หมดเลย
พี่เดี๋ยวผม หนึ่งดีกว่า
นะครับสามารถย้ายปุ่มจากเวอร์ชันสี่มาเวอร์ชันห้าได้ด้วยนะทุกคน อันนี้สำคัญเลยนะสำหรับใครที่เล่นอยู่ในคอมนะ ดูดิ frame rate ไม่ตกเลยทุกคน มาดิอย่าดีไปไหนอ่ะอุ้ยระยะประชิด
เฮ้ยเว้ยเฮ้ย
ระยะประชิดนะ
ระยะจูบแค่
ระยะประชิดนะครับ
เหลี่ยมชุบเหลี่ยมนึงเหลี่ยมชุบเหลี่ยมนึงเหลี่ยมชุบ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าครับอย่าครับอย่าครับอย่ารุนเลยครับแล้วเธอ
เอ้ย มา
ระยะ
ลื่นไหลอย่างกับสายลม
ตั้งใจเล่นเลยละ
สามก่อนโอ้โหนะหัวหัวทุกช็อตนะครับบอกเลย
ตั้งใจเล่นละ ตั้งใจเล่นละ
มาครับ เหลี่ยม เว้ย อุ้ยโดนนะโดนนะไหนน้อง
เฮ้ย มาแม่
อุ้ยตายวะ อู้เกือบโดนเอ้ยไหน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 
เฮ้ย
เกิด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 ไปเกิดไป
ไอ้ทำไมมันหน่วงหน่วงอ่ะเองเล่นอะไรวะ
เฮ้ย เหลี่ยมยิงเลยครับบอกเลยต้องเหลี่ยมสามหนึ่งก็ต้องเหลี่ยมนะทุกคนเวลาโดนสามหนึ่งก็ต้องเหลี่ยมกับเพื่อนนะ มาเลยครับไหนน้องเลิฟ
ไปไหนตรงนี้
เกิน
เอ้า
ตัวเดียว
หายเลย
เฮ้ยริปเปอร์บอกหน่อยได้ไหมอุ้ย มาดิ อุ้ยโอ้ริปเปอร์มันเลี้ยวมาทุกคนดูดิมันเดินรัวๆละอุ้ย เฮ้ย อัตัว
ไป
ธรรมดา ธรรมดาครับเลีย damage แล้วก็ชนะ
ลูกรีเวอร์ไปไหนครับ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
นั้น
เขาแบบได้ฟรีมือได้ไหมครับเลเกียร์อ่ะเขาสเต็ปเลเกียร์ได้ไหมครับ
สี่ผมยิงโดนนะเว้ยยิงไม่โดนวะ
ก็ก็พี่ใช้ BlueStacks เวอร์ชันห้าไงมันถึงลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
อาจจะเป็นเพราะพี่มีซิวก็ได้ ก็เลยยิงไม่โดน
ธรรมดาครับของคนอื่นของคนอื่นเก้าสิบเฟรมของพี่ห้าร้อยเฟรมอ่ะ
มา
เฮ้ยเซฟ อุ้ยดูดิลิปดูที่ทุกคนดูที่ใส่ริปเปอร์นะเว้ยเนี่ยมันเล่นแบบเนี้ยทุกคนคิดว่าไงอ่ะ
ผมใช้บูแตกห้าเหมือนกันครับแต่ไม่กากนะครับ
เฮ้ยเกิน BlueStacks เวอร์ชัน beta เปล่าครับแต่ตอนนี้มีเวอร์ชันเต็มแล้วนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวไปโหลดครับ
เวอร์ชันห้าจะแบบเวอร์ชันห้า beta จะแบบยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์นะครับแต่เวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ยก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคือเลื่อนไหลเลื่อนปื๊ดตีลังกากำลังใต้บอกปั๊บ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 ดูดิปั๊บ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 อะไรที่ใหม่ๆก็ดีกว่าแล้วครับมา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 ครับมาครับมาครับมาครับทุกคนครับ
ดู ทำไม่ได้ เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยอัดตัวอัดตัวตัวเกินเกินไปว่ะ
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาครับเข้าไปเลยครับ
ทำไมพี่มียิงเวอร์จังวะ
ธรรมดาครับ อุ้ยอัดตัว อัดตัว เกินอุ้ยเกินต่อหัวเลยนะทุกคนจังหวะนี้ไอ้ริปเปอร์มันต้องโดนผมนะครับลุงเปอร์ เอส พี จี ครับมา
<laughs>
เหลี่ยมโคโน่ แล้วมันจะออกมาทางนี้ทุกคนเราดูนะเอ้ยมันไม่ออกว่ะไอ้นี่ มาครับลุงเปอร์ เอส พี จี จังหวะนี้ว่าไงฮะ ลุงเปอร์ว่าไงลุงเปอร์ว่าไงลุงเปอร์ว่าไงครับลุงเปอร์ เอส พี จี คือลื่นไหลจริงๆนะครับทุกคนดูดิเฟรมไม่ลดเลยอ่ะดูดิขนาดใต้วอลม่วง
คือ
frame rate ก็ยังล็อกที่เก้าสิบอยู่เลยนะสังเกตดู
เอาทำไม
สังเกตที่ frame rate นะ frame rate ไม่ล็อกเลยจังหวะนี้ว่าไงครับ อุ้ยอัดทั่วเกิน เป็นไง
เวอร์โคตรเวอร์ดูดิ
เฮ้ย
ระยะประชิด
แล้วเราแล้วเราแต่ละคนไม่ได้อ่อนให้เลยนะคือบิดขวาทุกคนน่ะเนี่ยเกินไปว่ะ
เออ
คือที่เอามานี่ไม่ใช่หน้ามานะตี้ตี้ประจำผมนะทุก
โอ้เกมกระตุกเมื่อกี้
ใช่
คนอันนี้อันนี้คือตี้ประจำผมเลยนะเนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่หน้าม้าเลยแบบมาบอกให้มันอ่อนมืออะไรให้นะทุกคนคือให้มันเล่นแบบที่มันเล่นเลยอะทุกคนเล่นในคอมนะเนี่ย
เกมกระตุกนิดหน่อยเมื่อกี้
ใช่
มีคนเดียวเล่นในมือถือเนี่ยเล่นมือถือแค่คนเดียวก็คือน้องต่อนะครับทุกคนแล้วก็
ยิงกระตุกยิงไม่โดนเลย
ผมได้หาไฮไลท์เก่านะเว้ย
สองคนนี้เล่นในคอมนะ เออดูดิมันอยากเอาผมไม่ลงอะครับเพราะผมใช้ BlueStacks เวอร์ชันห้าไงครับ ธรรมดาครับ ใหม่ๆอะไรก็ดีกว่า
ยิงไม่โดนเลยแบบผมยังงงอ่ะ ใช่
ลุมเลย
แต่
แล้วก็นะนะแล้วก็นะทุกคนมันลดแรมด้วยนะครับทุกคนทำให้แบบเล่นลื่นไหลเนี่ยที่เล่นลื่นไหลนี่เพราะว่ามันแบบลดจำนวนการใช้แรมนะครับทุกคน โอ้โหกดสกุลครั้งทำไมอ่ะเข้าทีละคนดีแล้วมันจะลุมทำไมดูมาทำตัวดิทุกคนเลยดูสิแลกแกนดูเล็ก
โถมโถมโถมมีคนต้องโถม
ดูทำตัวนะครับแลกแกนอ่ะดูดิ
คนเดียวเราไม่สู้เราต้องโถมเฮ้ย
ดาวดึง
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
ลูกจะมือไป
เปอร์
ดูดูดู
โถมโถม
ตามไม่ทันนะดิ
โอ้ยลื่นเกินหาตัวไม่เจอเลย
มาดิ
โอ้
เฮ้ย
อุ้ยดาวอีกทุกคนดูดิ
เฮ้ย
อัดตัวอัดตัวเรีย damage นะครับเวลายิงหัวมันก็จะตายง่ายๆนะครับทุกคน
พันยาก่อนครับพันยาครับตัวแตกครับตัวแตก
ธรรมดาธรรมดาธรรมดาครับทำเลยที่แรง headshot นะครับทุกคน
โอ้ยิงหัว เกิน
เนี่ยทุกคน
หาตัวไม่เจอเลย
ที่ยิงมาสิบสามตัวนี่คือแบบหัวหมดเลยนะไม่มีตัวไหนสังหารนะทุกคนน่าเห็นนะ
มาเอาจริงละ
เอา
มาครับมาครับ
แพ้น้อง
ช่วยเชิงหน่อยครับดึงๆหน่อยครับทีอุ้ย
เฮ้ยเอ้า
เป็นไงทุกคน
เกินหาตัวไม่
ธรรมดาครับธรรมดา
ขนาดปีนขวาไอ้วอยังโดนหัวน่ะเกินไปว่ะเอ้า
คือบอกเลยนะทุกคนถ้าเทียบกับ emulator อื่นๆเนี่ยคือ
แม่นเกิน
BlueStacks เวอร์ชันห้าอันนี้คือดีสุดเลยนะทุกคน
เดี๋ยวพี่ลุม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 
เฮ้ยอย่าอย่าครับอย่าครับอย่าครับไม่เป็นไรครับกดกดพี่
โอ้ยก็ต่างไม่ได้
ไอ้ว่าผมคิวครับตัวที
โอ้โหดูดูดูมันทำตัวดิดูมันทำตัวดิ
เฮ้ยเอ้า เกือบเตะ
ลุงริปเปอร์ เอส พี จี มาครับ
ยัดยัดเลยพี่
เฮ้ยเกินเกินเกินครับมองหน่อยมองมือหน่อย
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
อุ้ยโดนนะ
เอ้ยเอ้าเฮ้ย มันจะแตก
อืมเป็นไงอ่ะ
ไหนวะ
มาครับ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  อุ้ยระยะประชิดน่ากลัวทุกคนไอ้พวกนี้มันเล่นในคอมอ่ะกลัวจัดเลย ยาว เล่นไหลเล่นไหลนะตาดาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เฮ้ยอ๋อยิงไม่โดนอ๋ออ๋อ
ยิวเกิน
อุ้ย
เอาเอา
เอ้ย
ยิ่งกว่านะครับเมื่อกี้ไม่มี damage เหลือง
แดงเกลือ
ธรรมดาครับแดงเถือกไม่มีครับ หมวกดูหมวกครับหมวก
โอ้
ดูดูหมวกครับดูหมวกครับตรงไหนเออต้องดูหมวกนะครับ
โอ้ยก็ตายหมดเลย
หมวกหมวกหมวกเต็มเลยครับ
โอ้ อุ้ย
โอ้พันห้า
เป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเวอร์
หัวแตก
ธรรมดา
เฮียเอ้ย
สามหัวชิวชิวสไตล์ลุงมี
ดูดิเขา เขายิงเออเดี๋ยวตานี้ถ้าตานี้ดาวดาวหนึ่งแล้วเรากดค้างอัดตัวแล้วเราก็สไนสองบอก
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย
จะตายนะ จะตายนะเราเราหนึ่งนะ
เฮ้ยหัวหาย
อุ้ย
ไป
โอ
เอาเอาเมาค้างเอาเมาค้างเอาเอาเมาค้าง
้ ทุกคน โอ้ยโอ้โหดูดิ เกินไปว่ะ
เฮ้ย โอ้แค่นี้ไม่
ทุกคนคิดไงวะ
ไม่ ไม่ต้องใช้แหละสไนคู่อ่ะฮะเอ้า
ยิงได้แล้วซ้ำศพว่ะทุกคนดูดิ
เชิงกดข้างอ่ะรู้จักว่าเชิงกดข้างอ่ะ ไป เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้กดพับเมาส์เกือบไปแล้วไปล่ะ
มาดิสแนปเชิงตึงด้วยมาดิ
มาดิมาดิ
มาดิ มาดิรู้จักเชิงสแนปเปล่า
อุ้ยโดนนะ โดนนะ
เฮ้ยเอา
มาครับลุงลิฟ เอฟ พี จี
ขนาดขนาดเล่นสแนปยังโดนอ่ะเกินไปว่ะเฮ้ย
โอ้ดูดูดูใต้วายอยากพิ้วได้วายอยากพิ้ว
ไม่เจอเลย ไม่ได้มีไอ้ว่าไป
เฮ้ยโดนหัวนั่นน่ะ ฟิลิปเปอร์พันยาพี่เดี๋ยวแพ้
โอ้ยเลี้ยวไปชิดเลี้ยวไปชิดเลี้ยวไปชิดเลี้ยวไปชุดอะไรไปชัดมาดิ
ถ้าลิปถ้าฟิลิปเปอร์พิวขนาดนี้น่าจะยังยังจะโดนอ่ะไม่รู้ว่าไงแล้วอ่ะ โดนก็เวอร์จัดเลยอ่ะ
อุ้ย
นี่
โอ้ทุกคนมันจะเพมันบอกว่า
นี่
หนึ่งหัวชิวชิว
เนี่ย เกินว่ะ
เบต้าเลยไปอัปเดตปะ
ใช่
เดี๋ยวจบนี่เปลี่ยนเป็นเบอร์แตกห้าดีกว่าวะ
ใช่
ใช่ใช่ต้องใช้ BlueStacks เวอร์ชันห้า
เดี๋ยวนี้จริงยิงไม่โดนเลย
สแนปเชิงเหลี่ยมเชิงตึง
มาถึงแล้ว
โอ้ย โอ้ยตัวเล่น BlueStacks เวอร์ชันห้าก่อนเลยทุกคนมันพิวเกิน
รู้จักเชิงเชิงเชิงยืนรอปะเชิงยืนรออ่ะรู้จักปะ
เป็นไงล่ะ
กดท่าไปยังวันนี้ เฮ้ย
โอ้ยดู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 ดิทุกคนเล่นเชิงท่าดิ
เราต้องเหลี่ยมชุบไว้เดี๋ยวเราจะแพ้
ว้าว
ก็ปิดท้ายพี่
เอาเอาล้มแล้วเหรอเอาเอาล้มแล้วเหรอเนี่ยเอาล้มแล้วเหรอเนี่ยเอาเอาล้มแล้วนะ ล้มแล้ว
อุ้ย เรียบ
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งหัวชิว
เฮ้ย
เดียวครับ มาครับรถไหน
รู้จักปีกขวาเปล่ารู้จักปีกขวาเปล่า รู้จักปีกขวาเปล่า
อุ้ยซิกแซกซักแซกซิซากมาด
กดค้างกดค้างกดค้าง
ิ
พี่ต่อกดค้างเลยพี่เดี๋ยวแพ้
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเอาเอา
ดาวดิ
อ่าพี่ต่อ
ว้าวเด่นว้าว
เฮ้ยแล้วใครค้างเนี่ย เน็ตเน็ตใครวะเน็ตใครเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เนี่ย
เออ เอาไป
กดค้างกดเอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
สามหนึ่งอ๋อไม่ลงทุกคน BlueStacks เวอร์ชันห้า
โคตรเวอร์
เป็นไงสวัสดีไปสองที
โอ้หนึ่งหนึ่งผมไม่เคยแพ้ใครนี่สามหนึ่งเอาไม่ลงดูดิ
ไอ้ยิงไม่โดนเลยเต็มเกิน
ธรรมดาธรรมดา ธรรมดายิ่งมาแล้วก็แอคไปหนึ่งที ปึ๊บดีไงทุกคนดูดิเฮ้ยซ้ำศพหนึ่งครั้งเฮ้ยซ้ำศพอะไรไม่มีครับไม่เคยซ้ำศพใครครับ
โอ้
ยี่สิบสอง damage แปดพันทุกคนคิดดู
ยิง
ก็นะทุกคนจะลดทรัพยากรเมื่อเวลาเราเปิดหลายจอด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเหมือนถ้าเราเปิดหลายจอแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะลดทรัพยากรนะเห็นไหมทุกคนเพราะว่าเนี่ยมันก็จะฟีดไว้เฉพาะหน้านี้นะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราต้องมากดด้านบนซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้เพื่อเปลี่ยนนะครับแบบนั้นน่ะมันจะกินแบบทรัพยากรนะครับรอบนี้เนี่ยเขาก็จะลดทรัพยากรในส่วนนั้นนะครับทุกคนทำให้เครื่องเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็เล่นได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับก็มีเกมให้โหลดแบบมากมายเลยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีเกมให้โหลดมากมายเลยนะครับ ก็บทสรุปวันนี้นะครับพี่ก็เป็นฝ่ายที่ชนะนะครับต้องไปโหลดมาเล่นดูนะครับทุกคนคือของแบบนี้ถ้าบอกคือมันก็อาจจะไม่เชื่อแล้วไงบางคนก็แบบเออชอบ BlueStacks สี่มากกว่า BlueStacks ห้าแต่พี่ก็อยากให้ลองแบบมาเปิดใจใช้ดูนะครับพี่ก็เป็นคนที่เล่น BlueStacks เวอร์ชันสี่มาก่อนนะครับแต่ว่าพอมาเล่นเวอร์ชันห้าเนี่ยก็รู้สึกว่ามันลื่นไหลจริงๆนะทุกคนคือแบบปกติมันจะปรับแกน x แกน y ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันสามารถปรับ x y ได้ง่ายตามปกติเลยนะครับทุกคนส่วนถ้าใครที่อยากโหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนรับรองได้ว่าให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมที่สุดยอดที่สุดแล้วทุกคนตั้งแต่เล่นมาแบบ BlueStacks หลายๆเวอร์ชันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปโหลดมาใช้กันเยอะๆนะครับจุ๊บจุ๊บ bye